สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ข้องใจโทรฉะเดือด แจ๊ส ชวนชื่น ข้องใจโทรฉะ เบิ้ลปทุมราช แจ๊ส ชวนชื่นไม่ทน โทรหาเบิ้ลปทุมราช มันไม่โอเคแล้ว จริงๆ รู้จักกันมานาน เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งร้อยล้านวิวที่กำลังมาแรงในตอนนี้ครับ สำหรับหนุ่มเบิ้ลปทุมราช เพราะนอกจากจะมีงานเพลงงานละคร งานภาพยนตร์ ก็ยังมีงานพรีเซนเตอร์จ่อคิวอีกเพียบ เรียกได้ว่าคิวยาวข้ามปี แฟนคลับของหนุ่มเบิ้ลเตรียมฟินแบบต่อเนื่องได้เลย และก็ทำให้เป็นบ่อเกิดเรื่องราวของรุ่นพี่ในวงการอย่างแจ๊ส ชวนชื่นที่เคยร่วมงานกัน รวมถึงภาพยนตร์ด้วยกันมาแล้วหลายครั้ง และต้องต่อสายตรงหาโทรเคลียร์เพราะไม่โอเค งานนี้เบิ้ลก็ต้องรีบขอโทษแทบไม่ทัน ซึ่งเบิ้ลนั้นได้มีการเผยคลิปการพูดคุยผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวเป็นคลิปสั้นๆ ใจความพูดคุยกันอย่างสนิทสนม พร้อมกับระบุข้อความว่าขอโทษครับพี่แจ๊ส โดยมีเนื้อหาว่า แจ๊สพูดว่า FaceTime ต้องรับอยู่แล้ว เพราะมันลิงก์กับโทรศัพท์ สายที่รับ จะเล่นไลน์อย่างเดียวเหรอ และมีเบอร์เอาไว้ทำไม โทรมาด่านี่แหละ เบิ้ลตอบว่าโทรมามีธุระหรือโทรมาด่า พี่โทรมาได้ประโยชน์อะไร พี่ได้ประโยชน์อะไร แจ๊สตอบว่าก็แค่บอกว่า ขึ้นชื่อว่าพี่โทรไป พี่ไม่ค่อยโทรไปหาใคร มีบอลเชิญยิ้ม มีเมีย แล้วก็มีมึงอีกคน เบิ้ลตอบว่าอยู่ไหนให้ไปหาไหม มันคาใจทำไมไม่รับสาย โทรมาด่าคาใจว่าเป็นใคร แล้วสบายใจแค่นี้เหรอ แจ๊สตอบว่า นี่ไม่ได้เมา การโทรมีความหมาย โทรหาเพราะว่าเสน่หา โทรมาพูดถึงความบกพร่องในตัว และว่ามันไม่ใช่ เบิ้ลก็ตอบว่า ก็รู้ คือขอโทษแล้ว เออ น่ารัก ชอบ ใส่ถ่านกี่ก้อน เราคุยกันประเด็นไหนกันอยู่ มาเบี่ยงประเด็น ไม่ใช่เวลาตลก ไม่ได้เมาด้วย แค่ข้องใจ ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ